ไปกินหม่าล่าแบบฟินๆ ที่ร้านชวนตูหม่าล่าเขามีบุฟเฟ่ต์แล้ว หรือที่รู้จักกันคือร้านหนึ่งหม่าล่าหม่าล่าหม้อไฟต้นตำรับจากเสฉวน
เป็น
ที่ต้องบอกเลยนะว่าน้ำซุปของเขาเข้มข้นแบบจัดจ้านสุดๆบุฟเฟ่ต์ของเขานะมีไส้เป็ดให้กินแบบไม่อั้นแก้วเนื้อปลากระพง
บุฟ เอ็น
หอยเชลล์ปลาหมึก และสายเนื้อก็มีเนื้อวากิวแบบจึ้งๆ ปลาแซลมอนก็มีจ้าพูดมานี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนของสายชีสบอกเลยว่าฟินมากกินหม่าล่าและ
ปลา ที่ ใน กิน
dip ชีสเป็นอะไรที่เลิศสุดเอ็นแก้วตุ๋นในน้ำหม่าล่าคืออร่อยมากเธอเด้งสู้ฟันมากที่เด็ดไม่แพ้กันเลยนะ
ตัว เนื้อ และ
คือน้ำจิ้มของเขาปรุงเองหรือให้ร้านปรุงก็ได้จ้าอยากแนะนำเมนูนี้เลยเนื้อพันผัก
จะ นี่
หรือว่าจะเป็นหมูพันผักก็ได้รสชาติดีมากมีความนุ่มๆของเนื้อแล้วก็ความหวานของผักความที่น้ำซุปเขาเข้มข้นมากๆวัตถุดิบต่างๆที่ใส่ลงไปในหม้อนะมันเลยอร่อย
รส ด้วย เธอ
ตัวเนื้อวากิวก็คือนุ่มละลายในปากอันนี้ที่อยากแนะนำเลยนะเป็นเส้นผักสด feel แบบชอบกินเส้นแต่ว่าไม่อ้วนที่จึ้งมากๆนะในบุฟเฟ่ต์เขารวมไอศครีมด้วยได้แบบไม่อั้นให้จุกๆไปเลยจ้า
และ ให้ และ กิน